สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโก้นะครับ วันนี้ ดีใจมาก คือผม อยากได้รองเท้าคู่หนึ่งมา สักพักใหญ่ๆละ แล้วก็แต่ว่าเนื่องด้วยราคาที่มันสูงมากนะครับ ราคาเปิดตัวรู้สึกจะ แปดพัน บาท มันก็เกินตัวที่ผมจะไปซื้อนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาช่วงปลายปีผมไปเจอรองเท้าคู่นี้ลดราคาอยู่ในช่วงราคาประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย ผมรีบกดซื้อเลย แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าร้านบอกของหมด อ่ะเศร้าครับทีนี้ ผมก็เลยรอมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทักหาร้านอยู่บ่อยๆ จนร้านบอกว่า อ้าวพี่ของเข้าแล้ว pre-order เลยไหม ผมจัดการกดเลย pre-order นะครับ เมื่อสองเดือนสองที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ราคาจบมาที่ สองพันหกร้อย นะครับ แล้วก็รองเท้าคู่นั้นมาถึงผมแล้ววันนี้นะครับ มาเปิดกล่องกันดีกว่าว่ามันคือรุ่นอะไร ไปดูกัน มา แกะเลย สดๆ ผมก็ยังไม่เห็นเลยนะครับ เรียกได้ว่าผมก็เห็นพร้อมทุกท่านนี่แหละ จะบอกว่ารองเท้าคู่นี้นะครับ ยี่ห้อ Adidas ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผมรักแบรนด์หนึ่งเลย ผมชอบรองเท้า Adidas มาก และนั่นมาแล้ว Adidas Adizero Adios Pro สอง นะครับ ช่วงนี้ผมบอกเลยราคาสวยงาม ท่านใดอยากได้ลองไปหาดู Adizero Adios Pro สอง โอ้โห คือ ขอพาดพิงหน่อย กล่องดีกว่า Next Percent อีก กล่องสวยกว่า Next Percent กล่องส้มธรรมดา Adios นี่ ก็มีบุกนิดหน่อยจากการขนส่งนะครับ อันนี้เป็น pre-order มาจากญี่ปุ่นนะครับ มาลองเปิดกัน หืม ขนลุกเลย ไปเปิดลิ้นชัก เฮ้ย ดึงได้ไม่สุดด้วย ดึงไม่หลุดเหรอ เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง อ่ะ แกะมาเราเจอป้าย Prime Green นะครับ Prime Green ก็คือเป็นเหมือนกับ อ่า สิ่งที่ Adidas เขาพยายามชูเรื่องการรักโลกนะครับ โดย น่ะ Made with Recycled Material นะครับ ใช้วัสดุ รีไซเคิลมาทำการ จัดการสร้าง สิ่งที่แถมมาในกล่อง สิ่งที่ Next Percent ไม่ให้กับเรามา จะให้มากับ Alphafly นะครับ ก็คือ ถุงผ้า Adizero ซึ่ง สวย คือด้านหน้ามันจะเป็นแบบเหมือนแบบพลาสติกพลาสติกหน่อยอะ แต่ข้างหลังมันจะเป็นตะข่ายโปร่งๆเลยนะครับ ยังไม่พอแล้วก็ด้านในนะครับ มีหูหิ้วนะครับ ด้านในก็จะมีการแบ่งซ้ายแบ่งขวานะครับ สามารถใส่รองเท้าเข้าไปได้ แต่ไว้ก่อน เรามาดูพระเอกของเราดีกว่า พระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้า Adidas Adizero Adios Pro สอง อ่ะหลุดได้ โอเค เอ้ย กล่องมีกิมมิคอีกด้วยข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีให้เขียนชื่อ เขียน distance ที่เราวิ่ง personal best เท่าไหร่นะครับ อ่า time เท่าไหร่ อ่า ได้ที่เท่าไหร่ classement นะครับ distance distance time pace เหมือนเป็นการจดสถิตินะครับว่าเราวิ่งกับคู่นี้เนี่ยเดทเมื่อไหร่นะครับ วันที่เท่าไหร่ มี race ยังไงนะครับ วิ่งสนามระยะทางเท่าไหร่ เราได้ พี บี กับมันยังไงบ้าง มีให้จดอย่างนี้ด้วย เออ ก็เป็นอะไรที่มันดูเท่ดีนะครับ อ่ะ ต่อมาที่กล่องนะครับ มาดูดูกันเลยดีกว่า สีนี้เป็นสี Sonic Ink Sonic Ink นะครับ เป็นสีน้ำเงิน อู้สวยมาก อุ้ยอุ้ยขอเอามาสองข้างก่อน ดูความงามของมัน สวย ผมบอกเลย สวยมาก เรื่องการออกแบบ ผมให้ชนะ Next Percent วิ่งเป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่ความชอบผมชอบกว่า Next Percent แล้วล่ะ ตอนนี้ใจผมแบบ อืมสวยจริง อ่ะ เราลองมาไล่ดูนะครับ ว่าแต่ละส่วนมันจะเป็นยังไง อ่ะ เป็นสองข้าง อันนี้เป็นป้ายญี่ปุ่นนะครับ นี่ผมสั่งมาขนาด ยี่สิบเก้า เซนนะครับ หรือ สิบเอ็ด ยู เอส สิบจุดห้า ยู เค เป็นไซส์เดียวกับ Next Percent สอง นะครับ แล้วก็ Endorphin Pro ก็คือเรียกว่ารองเท้า racing ของผม ส่วนใหญ่ผมจะเลือกใส่ไซส์นี้นะครับ ก็คือจะบอกว่า Adidas ในตระกูล Adizero นะครับ ผมเคยใส่มาก่อนอันนี้สองรุ่นก็คืออ่า Adizero Pro นะครับ ก็คือตัวแรกที่เป็นตัวบางๆนะครับ ที่เป็นโฟม Lightstrike อี วี เอ ผสมกับ Boost นะครับ แล้วมีแผ่น Carbitex นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นผมเลือก สิบจุดห้า ยู เอส มา แล้วปรากฏว่ามันค่อนข้างจะรัดมากพอสมควรนะครับ กับอีกตัวหนึ่งคือ Boston สิบ นะครับ ผมเลือกใส่ไซส์เดิมนะครับ แต่ว่ามันใส่สบายด้วยความที่เป็นรองเท้าซ้อมมั้ง อุ้ย จะว่าไงดีอะมันสวยมากจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ผมคิดว่าหลายท่านอยากรู้อย่างหนึ่งก็คือน้ำหนัก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง สิบเอ็ด ยู เอส หนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้า กรัมในข้างซ้าย ข้างขวา สองร้อยสี่สิบหกจุดห้า นะครับ ก็คือน้ำหนักไม่ทิ้งกันสักเท่าไหร่ ทีนี้ ผมจะบอกว่าน้ำหนักของมันหนักกว่าเจ้า next percent นะครับ หนักกว่า next percent next percent ของผมไซส์ผม สิบเอ็ด ยู เอส อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า กรัม ประมาณนั้น และหนักกว่า เอฟ เอ็กซ์ บี Speed วัน รองเท้า Super Shoe คู่ใจของผมอีกนะครับ เอฟ เอ็กซ์ บี เบากว่า next percent นะของผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร อ่ะ ทีนี้ มาดูกันส่วนประกอบ Upper Celermate สองจุดศูนย์ ตัวนี้ครับผมเคยใช้ Celermate หนึ่งจุดศูนย์ ใน Adios เอ้ยไม่ใช่ Adios Adizero Pro ซึ่งตัวนั้น ผมค่อนข้าง happy กับมันตรงที่ว่ามันระบายอากาศดีมากแล้วก็กระชับในทุกด้านในทุกมิติแต่ว่าผมติว่ามันเล็กไปกับผมครึ่งไซส์อ้อเท้าผมนะครับซ้ายยาว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ขวายาว ยี่สิบเจ็ดจุดแปด เซนติเมตรนะครับอันนี้ก็เลือกใส่เฮ้ยขอลองใส่เลยได้ไหมผม อยากรู้ละขออนุญาต นะครับขออนุญาตขออนุญาต ถุงเท้าก็เป็นถุงเท้า super sport นะครับที่ผมชอบใส่ซ้อมเป็นประจำผมก็ใส่แบบนี้เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าผมใส่สิบครึ่งได้ว่ะจริงๆอะ แต่เดี๋ยวยังไม่ได้ไล่เชือก แต่ เออเฮ้ย ผม มันใหญ่กว่านี้เปอร์เซ็นต์ ใหญ่กว่าใหญ่กว่า แต่อุ้ยเนี่ยมีปัญหาตรงนี้จริงๆด้วยเหมือนที่หลายๆท่านบอกเลยคือว่าอ่า ตรงเนี้ยตัว Celermate มันจะมีความย่นๆนิดนึงเนาะก็ตรงนี้อาจจะกด นิ้วโป้ง นะครับก็เดี๋ยวตอนวิ่งก็จะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ก็ต้องเอาไปลองแต่เออผมว่ามันต้องไล่เชือกสักนิดนึงอะผมว่ามันผมสั่งมาใหญ่ กว่าไซส์ปกติของผมผม อืมเอ้ยแต่เฮ้ยไล่เชือกแล้วผมจะบอกว่าช่วงกลางอะช่วงส้นอะ มันมีความล็อกกระชับที่ ผมชอบมากเลยล็อกกระชับดีแล้วก็ลิ้นลิ้นบางมากบางเฉียบเลยนะครับ เออเชือก เชือกจะว่าสั้นไหมก็สั้นแต่ก็ให้มาดีกว่า next percent next percent นี่ผมว่ามันจะสั้นกว่านี้อีกแล้วก็จะผูกยาก เฮ้ย เฮ้ย insole ถอดได้วะ นึกว่าจะติดกาวแต่มันคือแบบกาวนิดเดียวอะ insole ให้มันหนาเลยนะ upper ความรู้สึกนะครับของ Celermate สองจุดศูนย์ เวลาใส่ไปอ่ะมันจะรู้สึกโป่ง โป่งมากเลยในทุกทิศทางนะครับด้วยความที่มันบางเฉียบแล้วก็ไม่มีการ บุ support ใดๆส้นส้นก็ไม่มีนะครับไม่มีการจะแบบ เป็น support หนาขึ้นมาก็ตามสไตล์รองเท้า racing นะครับคือผมก็เคยใส่ที่แบบส้นไม่มีอย่างเงี้ยก็คืออ่าเจ้า Endorphin Pro นะครับ Endorphin Pro ก็ส้นไม่มีแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกว่ามันจะยังมีการแบบ นิดนึงอันนี้อันนี้ตรงส้นตรงเนี้ย ด้านหลังตรงเนี้ยครับจะมีความ แข็งเลย เป็นเหมือนกับแกนสักอย่างที่แบบ ดามเท้าของเราเอาไว้นะครับเฮ้ยข้างขวาผมอะโอเค กระชับกว่าข้างซ้ายนะครับก็เท้าผมยาว ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับข้างขวายาวข้างซ้ายสามมิลนะครับเออเออข้างขวาโอเคไม่ลดไม่ไม่ต้องลดไซส์ คือผมใส่เท่านี้แล้วก็ happy เลยนะครับ happy เลยสิบเอ็ด ยู เอส นะครับยี่สิบเก้าเซน เออก็ผมว่าใส่ใส่เบอร์เท่า Next ได้ถ้าเกิดชอบแบบสบายนิดนึงแบบอย่างเงี้ยนะ หน้าเท้าผม พอดีพอดีเลยไม่ ไม่แคบและไม่กว้างนะครับไม่บีบแต่ก็ไม่ได้ว่าโล่งสบายขนาดเหมือน Apex Beat นะครับที่จะใส่แล้วมันโล่งๆสบายๆเลย วันนี้ก็จะเป็นการดูแกะกล่องนะครับว่ามันจะเป็นยังไงให้ความรู้สึก ในการสวมใส่แบบไหนแล้วเดี๋ยวจะมาไล่ดู ส่วนต่างๆของมันกัน อ่าผมผูกร้อย runner loop นะครับก็จะพอดีอ่ะ เฮ้ย มาดูกันไหมว่าถ้ายืนแล้วจะเป็นไง พอดี เพิ่งเลิกงานชุดยังไม่ได้เปลี่ยนพอดีเลยพอดี เฮ้ยผมรู้สึกถึงความ Meta Rocker เฮ้ย จังหวะตบเท้าผมรู้สึกเหมือนมันจะแบบบิดออกนอก นิดนึงมันบิดออกนอกแต่ มันเฮ้ยผมว่านุ่มนะผมว่านุ่ม นุ่มแล้วมีแรงเด้งคืนแบบ โอเคเลยอะไอ้ตรงเนี้ยตรงกลางเท้าอะที่เขาว้าวแหวกผมไม่รู้สึกว่ามันจะทำให้เกิดการแบบ ล้มในอะไม่ไม่ไม่มีความล้มในเลยผมรู้สึกล้มนอกด้วยซ้ำเนี่ย เฮ้ยจริงๆคือแบบ ตรงหน้าเท้าเนี่ยมันเป็นจังหวะอย่างเงี้ยมันจะแบบบึ๊กบึ๊กอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมชอบมัน ผมชอบ feel ของมันมาก feel มันเป็น Lightstrike Pro เต็มผืนนะครับซึ่งผมเคยสัมผัสกับ Lightstrike Pro ในเจ้า บอสตันสิบ บอสตันสิบ มันจะเป็นความนุ่มที่แบบ แน่นกว่านี้ แน่นกว่าในความรู้สึกที่ว่าข้างล่างมันเป็น Lightstrike อี วี เอ ซึ่ง Lightstrike อี วี เอ เนี่ยมันจะมีความแน่นมากกว่า Lightstrike อี วี เอ ผมก็เคยสัมผัสมากับเจ้า เอส แอล ยี่สิบ โฉมแรกเลยกับเจ้า อ่า อาร์ ดี Zero Pro ซึ่ง อาร์ ดี Zero Pro เนี่ยดิบ ดิบแต่สับมันนะครับ การถอดผมว่าถอดง่าย ถอดง่าย ถอดง่ายกว่า Next Percent มากๆคือมันแค่คลายเชือก runner loop แล้วก็อ่าผมก็คลายต่ออีกสักรูนึงอย่างเงี้ยนะ อีกรูนึง ปุ๊บ เอ้ยโฟกัสมานี่แล้วอืม ก็ถอดได้เลยนะครับง่ายนิดเดียว อ่า Sailor Made เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเป็นหน้าผ้าที่มันมีความบางมาก บางแบบทะลุเลยอะบางบางนะครับเชือกเนี่ยมันจะค่อนข้างธรรมดานิดนึงจะเหมือนเชือกของ Boston กับ Adizero Pro แต่ผมบอกเลยว่าเชือกแบบนี้เป็นเชือกที่ไว้ใจได้นะครับมันมีความหนึบ มันไม่หลุดมันไม่หลุด หลุดยากมากนะครับ TaylorMade แล้วก็มีไอ้ตัวจะงอยตรงเนี้ยเหมือนบอสตันเลยบอสตันก็มีอย่างเงี้ยไอ้ตุ่มๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำไมแต่อ่าไว้กันหน้าเท้าเสียมาอาการ support ที่เมื่อกี้ผมบอกมันไม่มีนะจริงๆมันมีนิดนึงแอบมีนิดนึงก็คือตรงเนี้ยนี่ เป็นเหมือนฟองน้ำเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเล็กๆที่สองข้างเพื่อที่จะแบบ ช่วยในการ support ข้อเท้าไม่ให้มันบิด ไม่ใช่ไม่ใช่บิดไม่ให้มันหลุดส้นอืม เออคือบางรุ่นผมใส่สิบเอ็ดแล้วมันจะรู้สึกหลุดส้นนิดนึงแต่ไม่เป็นปัญหากับรุ่นนี้นะครับ อ่า upper TaylorMade สองจุดศูนย์ พูดไปแล้วลิ้นนะครับลิ้นจะเป็นผ้าลื่นๆจะไม่เป็นพลาสติกเหมือน Adizero Pro และก็ไม่เป็นแบบเนื้ออ่ามีบุนวมนิดนึงเหมือนบอสตันอันนี้ไม่มีบุนะครับจะเป็นผ้าลื่นๆบางๆเลยนะครับแล้วก็ จะ เย็บติดนะครับตรงบริเวณตรงกลางเนี่ย นี่ ตรงนี้จะเป็นการ เย็บติดลิ้นนะครับเข้ากับ upper ก็จะไม่มีการดิ้นนะครับแล้วก็จะมีการใส่โลโก้ Adidas ตรงนี้แล้วก็มีสามแถบนะครับ TaylorMade เนี่ยคือเป็นผ้าที่ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะ ไม่เปื้อน ผมชอบมากกว่าผ้าของ Next Percent นะครับก็คือ มันไม่เปื้อนอะผ้าเนี้ยตัวเนี้ยนะไม่เปื้อนเลยแล้วก็ มันไม่ค่อยจะ ขยาย พอไม่ค่อยขยายก็คือ อ่า fitting ในวันแรกที่เราใส่กับอีกสักร้อยสองร้อยโลต่อไปมันก็ยังแบบค่อนข้างจะคงเดิมนะครับอ่า midsole midsole ของเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยี Lightstrike Pro ทั้งผืนซึ่ง มันนุ่มมากนุ่ม นุ่มแน่นเด้งคือกดไปเนี่ยมันรู้สึกเลยถึงแบบ แรงที่มันเด้งคืนออกมานะครับจากตัวโฟมเนี่ยที่มันสู้กับกับนิ้วมือเราซึ่งเขาแบ่ง Lightstrike Pro เป็นสองชั้นเป็นชั้นบนตรงนี้กับชั้นล่างตรงนี้ซึ่งทำไมเขาแบ่งเพราะว่าเขามีการสอดไส้อย่างปกติรองเท้าคาร์บอนทั่วไปนะครับก็จะเป็นแผ่นคาร์บอนแต่เจ้าเนี้ย นี่ Carbon Energy Rod ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ไม่ใช่เจ้าตัวตระกูล Adios นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Boston หรือว่า Takumi Sen เห็นว่าจะเป็นไฟเบอร์กลาสในการทำ Energy Rod นะครับเขาบอกว่าถ้า Energy Rod สีดำเนี้ยเป็นคาร์บอนผมก็ไม่รู้หรอกแต่ก็คือแบบ แข็งกว่า Boston แข็งกว่าจริงๆงอแทบไม่ได้เลยแล้วก็ทรง Meta Rocker เนี่ยค่อนข้างโหดนะครับเป็น Meta Rocker ที่โหดมากๆเจ้าหนึ่งในตลาดเลยแล้วก็ คู่นี้คือแบบ มันมีการเซาะตรงนี้แต่มันไม่มีความรู้สึกล้มในเลยคือมันจะออกนอกมันจะลงเท้าอย่างเงี้ย อืมมันจะลงข้างๆมากกว่าเดี๋ยวต้องไปวิ่งดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่า นอกจาก Energy Rod ห้าแท่งที่เขาใส่ตามแนวกระดูกยังมีการใส่ carbon plate ที่บริเวณตั้งแต่ตรงช่วงเนี้ยช่วงส้นเนี่ยนะครับเป็นเพจและถ้าผมเข้าใจไม่ผิด เพจจะไม่ได้อยู่ชิด insole เหมือนกับ Boston บอสตันถ้าเราเกิดเราถอด insole มาเราจะเห็นเลยว่า แผ่นคาร์บอนมันอยู่เลยเป็นแผ่นสีดำๆซึ่งแบบถ้าเราลงส้นอะเวลาเดินหรือเวลาวิ่งก็ตามมันจะรู้สึกกระด้างแต่เจ้าเนี้ยเจ้าตัวเนี้ย อ่า insole ให้มันหนาหนามากหนากว่า Adidas ทั่วไปที่ผมเคยเจอ เลยนะครับแล้วก็ ทำให้กดไปแล้วมันไม่เจอกับแผ่นคาร์บอนโดยตรงไม่จะรู้สึกนุ่มนวลกว่าแล้วก็เห็นว่าแผ่นคาร์บอนนะครับจะอยู่ตรงโซนนี้ โซนนี้นะครับ ซึ่งการที่มันอยู่โซนนั้นจะทำให้เราเหยียบแล้วเราเจอโฟมก่อนถึงจะไปเจอแผ่นคาร์บอนอีกทีหนึ่ง อ่ะตรงนี้มีประโยชน์ก็คือโฟมข้างบนยุบลงแล้วไปเจอแผ่นคาร์บอนกดให้โฟมล่างยุบลงแล้วก็ปึ้ง ไปเลยซึ่ง Lightstrike Pro ตอบสนองดีนะครับ Boston สิบ เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ผมชอบมากตรงที่ว่ามันเป็นรองเท้าที่ transition ดีมากๆตัวหนึ่ง ทรง Meta Rocker อาจจะไม่ได้โหดมากแต่ว่า ทำรอบขาได้แบบนิ่งนิ่งแบบกราฟเป็นเส้นตรงเลยผมใช้ Garmin Dynamic Pod ในการวัดนะครับกราฟเป็นเส้นตรงเลยนะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่รอบขาดีเลยนะครับแล้วก็ ล็อกกระชับดีซึ่งตัวนี้ล็อกกระชับกลางเท้าส้นเท้าดีหน้าผ้าอ่าหน้าเท้าไม่แคบไม่กว้างนะครับกำลังกำลังสวยเลย กำลังสวยเลยนะครับไม่อึดอัดนะครับสำหรับคนเท้าโอ้อ่าปกตินะครับพอดีพอดีเลยนะครับ อืม ความนุ่มนวลนะครับดีอ่าตรงต่อมาตรงยางนะครับ นี่เลยยี่ห้อ Continental Continental ตรงนี้ผมไม่ไม่ชัวร์กับมันเท่าไหร่ว่ามันเป็น Continental ทุกชิ้นไหมเพราะว่ายางเราจะเห็นว่ามันมีทั้งหมดสี่ชิ้นคือ ติ่งตรงนี้ อ่ะโฟกัสหน่อยอ่ะติ่งตรงนี้นะครับ แผ่นใหญ่ๆตรงนี้และส้นซึ่ง ตรงติ่งเนี่ยเนื้อสัมผัสมันจะไม่เหมือนพวกนี้พวกนี้มันจะมีความแบบ ยางสลิกอะ ติดมือผมพยายามดึงมืออืมเห็นไหม โอ้ Conti หนึบกว่าวะ <laughs> อ่ะไม่รู้เป็น Conti เหมือนกันป่ะนะครับแต่ก็คือมันก็จะมีความ บางอ่ะอืมถ้าสังเกตจากด้านข้างจะเห็นว่ายางให้มาค่อนข้างบางเลยนะครับแล้วก็ ให้มาในจุดที่สำคัญสำคัญก็คือ หน้าเท้าและส้น ตรงเนี้ย ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าน่าจะทนกว่า next percent นะครับแล้วตัวโฟมนะครับโฟม Lightstrike Pro ถ้าเกิดว่าดูใกล้ๆจะเห็นว่ามันเป็นโฟมที่ รู้สึกจะขึ้นรูปแบบ Super Critical นะครับ ผม <coughs> ผมจับแล้วผมให้ความรู้สึกคล้ายๆกับ โฟม Lightstrike ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าโฟม Hyper Burst ของ Skechers เป็นโฟมที่มีความคล้ายกันสูงนะครับแล้วก็แต่มันเบาอ่ะ เฮ้ยคือมันสองร้อยกว่าใช่ป่ะแต่เวลาถือมันเบาผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ ทำ balance มาได้ค่อนข้างดีนะ อ่าเฮ้ยน้ำหนักค่อนข้างจะเทไปทาง หน้าเท้า แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ผมมี long run นะครับ สิบสาม เค เดี๋ยวผมจะลองเลยเจ้าตัวเนี้ยผมตอนแรกผมคิดอยู่ว่าเอาไปซัดเต็มข้อวันจันทร์ที่เป็น tempo ดีไหมไม่เอาละผมพรุ่งนี้ long run ก็ลองเอาเลย เฮ้ยผมว่า สนุกว่ะมันแน่ๆเดี๋ยวเจอกันครับ